หากกำลังมองหาร้านขาย coin ราคาถูกในเกมฟีฟ่าต้อง FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin ฟีฟ่า16 และ FIFA World ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว และสำหรับคอเกม FIFA Online 3 ที่อยากมีทีมสุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟนอก เราก็พร้อมจัดให้คุณในราคาสุดมัธยัสถ์นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด MEZ เพื่อรับส่วนลด 5% คอเกมคุณภาพอย่างคุณต้องไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online 3 part ที่ 39 แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับนั่งเล่นไปเล่นมาเปิดของดูนู่นดูนี่ กล่อง Platinum มกราเข้าเฉยนะครับ โอเคครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอเทมกันดีกว่าครับ ไปครับ นี่เลยครับ กล่อง Platinum เดือนมกราคมนะครับ รูปยังไม่ขึ้นเลยนะครับ รู้สึกว่ามันเพิ่งจะเอาเข้ามาเมื่อกี้นี่แหละ ผมเปิดดูไปดูมามันเข้ามาพอดีเนาะ โอเคครับ มาดูไอเทมกันครับ ข้างในครับจะมีการ์ด top 30 ครับ2006บอลโลก 4 ชิ้นครับ 54 ชิ้น 104 ชิ้นครับ แล้วก็แคปซูลเลเวล15 1 ชิ้นครับ แล้วก็การ์ด5ล้าน 1 ชิ้นครับ SA Lucky Box 5 ชิ้นครับ โปรสตาร์ท 1.5 ดาวถึง3ดาวครับ 10 ชิ้นครับ Simulation 3R 50 ชิ้นครับ ปิดท้ายด้วย MP 3,200 MP มูลค่า 80,000 cash ครับ วันนี้ครับในเมื่อเปิดศักราชปีใหม่ทั้งทีครับ เราจะมาจัด Platinum กันสัก 2 ชุดดีกว่านะครับ <laughs> โอเคครับ 2 ชุดครับลุยเลยดีกว่า ไปครับชุดแรกครับ ไปครับชุดแรกครับโอเค ไปครับชุดที่ 2 เรียบร้อยแล้วครับ 2 ชุด ไปดูไอเทมกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ top 30 top 50 top 100 2,600บอลโลกอย่างละ 8 ใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เปิด SA Lucky Box ก่อนดีกว่าครับ ไปครับ ไปครับ 10 ชิ้น มาครับ 1 ล้าน EP ครับ ชิ้นที่ 2 ครับ 1 ล้าน EP อีกแล้วครับ ได้มาประมาณ 12 ล้านแล้วนะครับตอนนี้ top 30 09 ครับ top 30 09 300,000 EP ครับ แคปซูลเลเวล10ครับเฮ้ยเริ่มเฮียแล้ว <laughs> มาหน่อย เอาค้างครับสักครู่นะครับ โอเคมาแล้ว มาหน่อย top 100 2,900นะครับ ถามว่าหวังได้ไหมก็หวังไม่ค่อยได้นะครับ Top 100 2009รัวๆ2ใบครับโอ้โหชักยังไงแล้วเนี่ย มาหน่อยมา Top 100 2009อีกแล้วครับ triple kill เลยครับไอ้สัส XI หน่อยมา แคปซูลเลเวล13นะครับ มา XI มา แคปซูลเลเวล10นะครับหมดแล้วครับโอ้โห SA Lucky Box หมดแล้วครับ10ชิ้นครับโอ้ Top 100 2006บอลโลกใบแรก กล่อง Platinum มกราครั้งแรก ใบแรกครับ กดเลยครับ มาเลยมะ3,700,000ครับเซบาสเตียนเคลมันมาบ่อยมากครับตัวนี้และถ้าผมได้ตัวนี้เมื่อไหร่นะครับแสดงว่าผมจะเริ่มเจ๊งครับ <laughs> เพราะตัวนี้มันจะเป็นเรื่องยามงานดีบอกว่าผมกำลังจะเจ๊งครับแต่ก็ไม่แน่นะครับอันนี้คลิปใหม่แล้วเนาะโอเค ใบที่2ครับรัวไปครับกดครับ มาครับพาโบมาลดีนี่นะครับ เป็นตำนานที่กูร้องจ้ามาแล้วนะฮะแต่นี่ <laughs> ปีกากนะครับโอเคครับใบที่3อย่างต่อเนื่องครับกดเลยครับ มาครับยาย่าตูเล่ชักไม่ไหวแล้วครับงั้นผมขอ รัวเลยดีกว่าเนาะ5ใบเนี่ยโอเคครับรัวเลยครับ มาครับ1,700,000ครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ2 ล้านครับริคาโดคาวันโยครับ1,700,000ครับตีโบวอลคอตครับ1,700,000คริสเตียโนโรนัลโดครับ ใบสุดท้ายมา1,300,000นะครับโรบินฟานเปอร์ซี่นะครับโอ้โห รู้สึก top 100นี่หมาไม่ค่อยแดกเท่าไหร่นะครับเนี่ย แพงสุดจะเป็นเซบาสเตียนเคลนะครับ3,760,000 EP นะครับโอ้โห โอเคครับต่อไปครับ2006บอลโลครับ top 100นะไอ้ top 50ครับโอเค แพงสุดก็วีเอล่าเหมือนเดิมนะครับเนี่ย 89M ครับเยสโปกาก้าเชฟเชงโก้นะฮะ ไอเนี่ยแพ็คนี้มันควรจะได้ประมาณไม่ต่ำกว่า 50M ครับ2แพ็คน่าจะได้ประมาณ 100M เนาะโอเค 100M ครับ ใบแรกครับ top 50กดเลยครับ มาได้ไหม7,200,000ครับลีโอเฟอร์ดินานด์ครับก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับโอเค มาครับใบที่2อย่างต่อเนื่องกดเลยครับมาครับ X เสียงนะครับ1,900,000ครับ เดี๋ยวขอนับ3แล้วกันนะครับใบนี้ 1 2 3กดเลยครับ มาครับ มาครับ <laughs> ลิบเบลลี่ครับ1,500,000เท่านั้นเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยว top 50 อีก5ใบผมขอรัวเลยดีกว่านะครับขอรัวเลยดีกว่าเพราะว่าเปิดทีละใบนั้นไม่ค่อยแจ่มนะครับโอเค รัวเลยครับ5ใบ มาครับเยเลมันครับ3ล้านครับฟิลิปลาม2,800,000ครับลุงเบิร์กครับขอ10ล้านมาหน่อยมา มาหน่อยมามา แสงทองใบแรกครับแล้วก็เป็นลุดฟานิสลอยครับ 18M 200K ครับอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้ แต่ถามว่า คุ้มหรือยังนี่ค่อนข้างยังห่างไกลกับคำว่าคุ้มนะครับโอ้โห แต่ยังเหลือ top 30 top 30อีกประมาณ8ใบนะครับโอเค เวล่ามาตัวเดียวกูจบเลยโอเคป่ะ GM ถ้าเวล่ามาตัวเดียวกูไม่พูดอะไรอีกแล้วกูจะถือว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมา มันเป็นอดีตโอเคป่ะ GM มา top 30ใบแรกครับ กูขอแสงทองอ่ะนะแบบให้มันเกิน 30-40M ให้กูแบบ กระชุ่มกระชวยหัวใจเล็กน้อยเข้าใจป่ะ GM ที่ผ่านมานี่มึงให้แบบ นิสลอยตัวเดียวมันไม่พอยาไส้เข้าใจป่ะ GM โอเค GM ใบนี้มานะเว้ย โอเคครับ top 30ตัวเลยครับมาครับ มาครับค้างครับยังไงค้าง มันค้างครับสักครู่นะครับยังไงมาครับแปรมาเตะซักเกอร์ครับ11ล้านครับโอเคใบที่2อย่างต่อเนื่องกดเลยครับมาครับ มาครับ14ครับ14ล้านครับมิโลสลาฟโครเซ่นะครับโอ้โหรู้สึกว่าเซิร์ฟมัน delay เล็กน้อยนะครับแม่ แต่ได้10ล้านมา2ตัวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับโอเคใบที่3ขอเป็น30ล้านขึ้นเลยนะโอเค30ล้านครับกดเลยครับ มาครับ มาครับเร็วๆสิครับ อย่าค้างนานอย่าค้างนาน3,200,000ครับจอห์นเทอร์รี่ครับโอ้โห เดี๋ยวผมขอออกเข้าใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่ามันค้างๆเนาะโอเค จิ้มที่ปราติกเวล่าเลยครับ 89M กูขอตัวเดียวอะจบเลยโอเคป่ะ GM โอเคป่ะ GM คุยรู้เรื่องนะเว้ยหรือถ้ามันมากเกินไปกูขอเกสโปกาก้าเชฟเชงโก้ก็ได้โอเคป่ะมาครับ ใบที่4ครับกดเลยครับ มาครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซา8,700,000ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ แต่กูอยากได้แสงทองนะตอนนี้โอเค มาครับใบที่5ครับอย่างต่อเนื่องครับกดเลยครับ มาเลยมา9,200,000ครับฟิลิปโปอินซากี้กูมีตำนานแล้วนะครับปีนี้ไม่ต้องการครับโอเค มันกำลังขึ้นมาครับนี่8ล้านครับต่อไป9ล้านครับต่อไปประมาณ15ล้านเลยครับโอเคใบที่3อย่างต่อเนื่องครับกดเลยครับ มาครับ7,200,000นะครับเฮลิกลาซันนะครับโอ้โห ถามว่าคุ้มหรือยังมันก็ยังไม่คุ้มนะครับมันต้องมีตัวแบบประมาณ 30-40M มาสักตัวหนึ่งอ่ะมันจะค่อนข้างคุ้มนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าคุ้มยังไม่คุ้มครับยังไม่คุ้ม งั้น2ใบสุดท้ายนะ GM ขอร้องใบนี้ขอ 30M ใบสุดท้ายขอวิเอร่าโอเคป่ะมาครับใบรองสุดท้ายครับกดเลยครับ อะไรวะ GM มึงน่าเกลียดมากเลยกูขอ 30M มึงให้มา3ล้านเหรอ GM มันน่าเกลียดมาก โอเคกูรู้แล้วกูขอ 30M มึงให้3ล้านงั้นคราวนี้กูขอ3ล้านนะโอเคป่ะ GM โอเคครับใบสุดท้ายแล้วครับ โอเค GM คราวนี้กูขอแค่3ล้านพอแล้วกูขอ3ล้านโอเคป่ะ GM รู้เรื่องนะ ไอกาก้าเกสโปวิเอล่าอะไรมาไม่ต้องการกูไม่ต้องการกูขอเนี่ยเยเลมัน3ล้านเนี่ยโอเคป่ะ GM โอเคป่ะ GM รู้เรื่องนะเว้ยกูขอเยเลมันโอเคป่ะถ้ามึงให้กาก้าเกสโปวิเอล่ากูมานะกูต่อยมึงเลยโอเคป่ะ มาครับใบสุดท้ายแล้วครับ3 2 1กดตุงดาวครับกดเลยครับ มาครับ17ล้านครับโอ้ ย นี่แหละครับมันต้องใช้สูตรแบบนี้ครับขอตัวกาและตัวแพงจะมานะครับโอ้โหหลุยฟิโก้ครับเคยอยู่บาร์เซโลนานะครับตัวนี้โอ้โห ก็ถือว่าสูตรยังได้ผลอยู่นะครับเนี่ยขอตัวกากตัวแพงมานะครับโอ้โห แต่ถามว่าคุ้มหรือยังตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันก่อนนะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มครับโอเค ไปดูกันครับ มาดูกันครับ ฟานนิสเตอรอยครับ 18M ครับ 18.0 บวกกับหลุยฟิโก้ 17M 200K ครับบวก 17M 200K โอเคบวกกับ โครเซ่นะครับ 13.4 บวกกับมาเตซักเกอร์ครับ 11.7 บวกกับฟิลิปโปอินซากี้นะครับ 9.2 โอเคบวกกับฟานเดอร์ซาครับ 8.4 และบวกกับเฮลิกลาซันครับ 6.9 เฟอร์ดินานด์ครับ 7.1 เซบาสเตียนเคลครับ 3.39 จอห์นเทอร์รี่ครับ2โอ้โห 2.84 นะฮะ เยเลมัน2ตัว3จุดบวก 3.29 บวก 3.29 บวกกับฟิลิปลามครับ 2.4 ลุงเบิกนะไม่เบิกนะครับ 1.89 ริคาโด คาวันโย 2.22 มิเกล เอ็กเซียง 1.8 คริสเตียโน่ 2 ตัว 1,800,000 3.6 ครับ 3.6 วาลคอตบวก 1.59 ลิเบลี่ครับ 1.5 โหเยอะว่ะเฮ้ยซักคาโด 1.7 ฟานเพอร์ซี่ 1.36 มาลดีนี่ บวก 4.44 โอเคครับสรุปนะครับได้ตังมาประมาณ ได้นักเตะมาประมาณ 127M ครับ 127M แล้วก็การ์ด5ล้าน2ชิ้นก็เป็น 137M ครับ 37M 1ล้าน 139M 3แสนผมตีสักประมาณ 140M แล้วกันนะครับได้มาประมาณ 140M ครับ ถามว่าคุ้มไหม ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับถือว่าค่อนข้าง ไปทางดีครับไปทางดีครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเหมือนกันครับโอเคครับก็ Platinum ครั้งนี้ถือว่าไม่เจ๊งนะครับ2ชุดวันนี้ครับโอเคครับก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตามฟีฟ่าสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่าง กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับกดกันเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ